กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ผมเดชานุตไลนะครับ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 46 ท่านประธานครับ ผมอยู่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ผมมีสไลด์ขออนุญาตใช้สไลด์แต่สักครู่นะครับ ขอเท้าความนิดนึง คือผมอยู่เขตกรุงเทพมหานคร แต่ผมอยู่ตะเข็บชายแดนกรุงเทพ คือในส่วนทิศตะวันออก ถ้าบนพื้นดินเนี่ยยังเป็นเขตกรุงเทพอยู่ แต่ถ้าเกิดลงน้ำปุ๊บจะเป็นบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราทันที ถ้าเฉียงเหนือไปจะเป็นดอนฉิมพีจังหวัดนครนายก ถ้าขึ้นเหนือไปกิโลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นจากบ้านผมไปก็จะเป็นเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ลำลูกกาเนี่ยมีประชากรอยู่1,230,000 กว่าคน ประกอบกับแขวงคลอง 12 บางน้ำเปรี้ยว แขวงคลอง 10 แขวงคู่ฝั่งเหนือซึ่งอยู่เขตหนองจอก เราสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญท่านประธานครับ เราใช้บริการบางส่วนที่โรงพยาบาลลำลูกกา เช้าๆคนเยอะมาก แล้วท่านดูโรงพยาบาลดูสภาพโรงพยาบาล ขออนุญาตขอสไลด์ถัดๆไปด้วยครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายตามสไลด์เลย เนี่ยตึกอาคารเนี่ยมันแยกออกจากกันแล้ว ผมเนี่ยนะไปดูไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า โอ้โหรูขนาดเนี้ย ตุ๊กแกตัวใหญ่เข้ามาได้เลยนะเขาบอกงูพี่งูมันเข้ามา แล้วเนี่ยห้องฉุกเฉินนะห้อง ICU ท่านประธานครับ ดูสภาพเนี่ยมันเหมือนกับ คู่สมรสที่แยกจากกันแล้วเสากับกำแพงบ้านเนี่ยไม่พร้อมจะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยดูนะครับคานก็แตกหักหมดแล้วสไลด์ถัดไปเลยครับเนี่ยท่านดูนี่พื้นนะครับพื้นเวลาเขาเข็นรถเข็นเตียงคนไข้เนี่ยมันสะดุดมันก็เลยเอามาพอกเอาปูนมาพอกไว้ เพื่อป้องกันการสะดุดมันทรุดมันแตกมันต่างระดับไปแล้วครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ เนี่ยฝ้า แตกรั่วหมด บิดเบี้ยวแล้วก็น้ำฝนตกมาพยาบาลบอกต้องคอยเอากระป๋องมาลองเข็นเตียงคนไข้หลบกันเต็มไปหมดเนี่ยดูท่านดูนะครับเนี่ยนี่สภาพโรงพยาบาลเพื่อรักษาชีวิตคนไข้นะเนี่ยดูโอ้โหปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยเสาเนี่ยมันพร้อมที่จะแตกถล่มลงมาได้ทุกเวลาท่านประธานดูเนี่ยทรุดข้างล่างก็ทรุดข้างบนก็แตกซึ่งมันไม่เนี่ย ดูข้างๆกำแพงก็แตก เอ๊ะผมไม่เข้าใจเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐปลัดกระทรวงท่านไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยพื้นก็ต่างระดับแล้วนี่ทางจอดรถฉุกเฉินนะครั้งหนึ่งผมเคยไปจอดตรงนี้ โรงพยาบาลนี้เคยช่วยชีวิตผมไว้2 ครั้ง คือแต่ตรงนั้นเราจะใช้บริการโรงพยาบาลนี้เยอะมากเพราะเราเป็นตะเข็บชายแดนกรุงเทพติดต่อกันเขตกรุงเทพคนก็เยอะโรงพยาบาลนี้คนก็เยอะแล้วปัจจุบันก็ขยายตัวท่านดูดิครับสภาพมันสมควรหรือยังที่จะได้รับการแก้ไขท่านจะแก้ไขแบบไหนแก้ไขอย่างไรก็ ผมเองไม่ตำหนิท่านรัฐมนตรีนะครับเพราะว่ารัฐบาลมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปสับเปลี่ยนกันแต่ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยท่านจะไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะท่านเองเนี่ยก่อนจะเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยท่านก็ต้องเป็นอาชีพอื่นๆที่อยู่พัวพันเกี่ยวกับตำแหน่งหรือหน้าที่ตรงนี้มาตลอดครับเวลามาน้อยท่านประธานครับ3 นาทีก็ ฝากพิจารณาด้วยนะครับฝากส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ